พออยู่ว่าละบัดนี้
โอ้
พออยู่มั้ง
โอ้มีเงินด้วยวันนี้เอ้า
อ๋อ
นะครับ
เร็วๆสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะค่ะ
นี่ครับ
ก็จะ
วันนี้เซอร์ไพรส์นะครับโอ้โห
ไม่ได้เซอร์ไพรส์หรอกแต่อยากผูกแขนเนาะเพราะว่าจ่าเอ็มก็อยู่มานานแล้วเนาะอยู่กับลุงพลมานานแล้วก็อยากผูกแขนเนาะเห็นจ่าเอ็มมีน้ำใจนะคะ
คนคิงลุกเลยครับ
ช่วยเหลือลุงตลอดนะคะ
โอ้ซึ้งมากซึ้งมากนะครับ
ค่ะ แต่สาวปานก็ไม่มีอะไรจะให้พี่ปานก็ไม่มีใจอะไรให้
ก็กวนสาวปานตลอดนะครับ แบบว่าเวลามีปัญหาเกี่ยวกับ
ค่ะ
YouTube นะก็จะมาปรึกษานะครับ
จ้า ค่ะ
ก็ทักทายกันทุกครั้งที่มานะครับ แล้วก็วันนี้ก็เซอร์ไพรส์นะครับ
จ้า ค่ะโอเคเดี๋ยวผูกแขนธรรมดาสั้นๆนะคะ
ครับ
ค่ะให้กวาดนี้ให้กวาดนี้ดีกวาดข้าวดีกว่าข้าวเออนี่เด้อพี่ปานก็มาผูกแขนเอาเด้อนะขอให้จ่าเอ็มนะคะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีแต่คนรักคนเมตตาเจริญรุ่งเรืองไปภายภาคหน้านะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะคะ อยู่กับลุงพลไปนานๆเด้อรักลุงกับป้าให้มากๆนะคะ ก็ทุกคนก็รักจ่าเอ็มนะคะ ขอบคุณมากค่ะนี่นะคะ นี่นะคะ อยู่ดีมีแห้งเด้อนะคะนี่นะคะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสาวปานกกอกนะครับ โอ้เซอร์ไพรส์มากเลย มีเงินให้ด้วย
ไม่มีอะไรจะให้น้องนุ่งเนาะพูดถึงนะคะ
โอ
ก็มีแต่คำอวยพรให้เขาเจริญรุ่งเรืองไปภายภาคหน้านะคะ
้
เป็นเจ้าคนนายคนตลอดไปอย่างนี้นะคะ
ตื่นเต้นมากนะครับ
อืมครับถือว่าเป็น
เห็นมันเกิดเนอะ
ก็วันเกิดก็ตรงกับลุงพลนะครับ
เนาะ ก็ไม่ได้มาเป่าเค้กกับอะไรกับเขา
ถ้าตรงเสาร์อาทิตย์จะได้มาอยู่ แต่
เสียดายไม่ตรงเนาะ
มันตรงวันอังคาร
ถ้าตรงนี้มีนี้เลย
ใช่
นี่ก็ไปจัดอยู่อุดรนะครับ
เห็นอยู่เห็นใจในอุดรทำบุญทำอะไรเนาะ
ครับ ตอนเช้าก็มาตักบาตร ครับ ขอบคุณสาวปานมากๆนะครับ
จ้าค่ะ
ถ้ามีอะไรก็ปรึกษาเอ็มได้ทุกเรื่องนะครับ
ใช่ค่ะ พี่ก็มาขอความช่วยเหลือกับเขาตลอดทำยังไงทำโฆษณาทำอะไรก็ถาม
ยินดีนะครับ แล้วก็
จ่าเอ็มตลอด
ฝ
ถึงว่าล่ะยอดวิวขึ้นปังๆเลย
ากพี่ๆ FC นะครับ ติดตามช่องสาวปานกกอกด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณมาก
แล้วก็ลุงตุมตาม
ครับผม
ค่ะ
ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องนะครับ ไม่ว่าจะช่องเล็กช่องใหญ่นะครับ
เนาะ
เพราะว่า ยุคสมัยนี้ก็ต้องการรายได้กันทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นยุคโควิด ซึ่งเศรษฐกิจก็ตามที่เห็นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะค่ะ
โอ้เซอร์ไพรส์นะครับนี่ เห็นมาเดินวนๆเวียนๆนึกว่าจะทำอะไร
วน
ถามว่าลงคลิปเสร็จหรือยังบอกยังไม่เสร็จ
อ๋อ
เสร็จพี่ก็ลงคลิปยังไม่เสร็จเดี๋ยวลงคลิปก่อนเลย
ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณตุมตามนะครับ
บันทึกเลยป่ะ
ไม่หยุดไม่หยุด
โอเคฮะ
เป็นคนดีรักลุง
เดี๋ยวจะเอาต่อเดี๋ยวเอาต่อ
เอาต่อเอากี่นาที
เอาแปดต้องเอาแปด
ฮะ
อ๋อพี่ปานไลฟ์สดเหรอ
อ่ะ พี่ปานไลฟ์สด
อ๋อขอบคุณมากนะครับ
ครับ เมื่อวานนี้ได้ยินว่า ช่างพงมาสัมภาษณ์พี่เอ็มเหรอครับ
ไม่ได้สัมภาษณ์ก็พูดคุยธรรมดานี่แหละ
อ๋อที่ว่าอะไรนะเรื่องอันนั้นหรือเปล่า
ไม่
อ๋อคนละเรื่องเนาะ
บรรยากาศนะครับ
เดี๋ยวบรรยากาศนะครับ
อันนี้ตูมตามรู้สึกขยันนะครับปกติไม่ค่อยเห็นหน้าเลย
อ๋ออยากมานั่งเป็นเพื่อนจ่าเอ็มครับ
ดีแล้วดีแล้ว
เห็นจ่าเอ็มนั่งคนเดียวทุกวันเลย
เลยพาบิ้ว
ครับเห็นมานั่งหน้าบ้านลุงทุกวันเลยนะครับวันนี้ขอมานั่งเป็นเพื่อนพี่เอ็มนะครับ
จุดนี้นั่งแล้วรู้สึกดีนะครับ สบายเห็นมุม
ใช่ไหม
หลายๆที่นะครับเวลา
ใครไปใครมาเราก็จะเห็นเนาะ
ใครไปใครมาเห็นหมด ใครมา
กระทักทายนะฮะ
แปลกๆ ใครมาแปลกๆอย่างนี้เนี่ย
เอามาถึงตีเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวเลยเนี่ย
ใครมาแปลกๆนี้เนี่ยเอา ไปเนี่ย
ไผผู้ใดนี่
กระจกลงตรวจสอบตรวจสอบ
นะครับจ่าเอ็มบอกให้ตรวจสอบแล้วใคร
ตรวจสอบด่วนครับโอ้ ลุง
สวัสดี
อ้าว
มนนะครับ
ครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ
ลุงมนสายเฮงนะครับ
วันนี้มีสินค้ามามอบให้ครับ
อ๋อมีเซอร์ไพรส์
อ้าวเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
งวดที่แล้วทำไมซื้อน้อยจังซื้อใบเดียว
อีกแล้ว อ๋อโอ้ลุงพลนี่ลุงมนนี่เป็น
คือว่าอะไรรุ่นนะ โอ้ลุงมนนะเมื่อกี้นึกว่าใครนะตูมตามวิ่งเข้าไปตรวจสอบเลยนะครับ
<laughs> นะครับที่ไหนได้เป็นลุงมนนี่เองนะครับ
สายนะครับลุงมนเป็นสายนะครับ ตูมตามไหมรู้ไหมลุงมนเป็นสาย
สายอะไรฮะ
เฮง
อ๋อสายเฮงนะครับ แกมาทีไรเนี่ยแกจะพาโชคมาด้วยนะ นะครับนำโชคมาลุงพลเป็นคนนำความ
สายเฮงนะครับ
ลุงมนเนี่ย
ไม่ใช่สายตำรวจนะครับสายเฮง
แหมเราก็ลุ้นก็นึกว่าจะถูกเยอะ
ดีใจมาแล้ววันที่หนึ่ง
โอ้ ดีอกดีใจทำเป็น แล้วใบเดียวยังไปติดสติกเกอร์อีกนะ ใบหนึ่งโอ้โหจะไปติดทำไมเราก็ดีอกดีใจหมด
สร้างคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ สร้างคอนเทนต์ให้ตื่นเต้นนะครับถูกลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับแต่ว่าดีใจเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตอนแรกผมก็เชื่อว่าพี่เอ็มเนี่ยถูกหลายใบแล้วเปิดออกมาอยู่ใบสุดท้าย
ดีมันก็ครั้งแรกเนาะมันไม่เคยถูกหวย
อ๋อครับ
เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยซื้อ
ครับนานๆทีจะซื้อเนาะ
โอ้ถูก 2,000 แต่ว่า ทำบุญ 3,000
ดีแล้วดีแล้วครบรอบวันเกิดทำบุญนั่นแหละ
อ๋อไม่เป็นไรดีแล้วครับดีแล้วครับ
ทำบุญไป 3,000
ถือว่าได้บุญ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้บุญ
ทำบุญเกือบหมดนะครับเงินที่ถูกหวย
รับจ้างเชื่อมเหล็กอยู่พะวง
ดีแล้วล่ะเดี๋ยวงวดหน้าจะได้เยอะกว่านี้อีก
ครับสาธุสาธุ
ใช่ครับ ได้เยอะกว่าเดิม
ลุงไปไหนคะกลับบ้านลุงอยู่ในบ้านสวัสดีค่ะอยู่
เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ
ไหนว่าไปถามความฝันของน้องตัวอ้อนะคะ ถามพี่หนิงพี่ไม่ได้ ถามได้ค่ะพี่หนิงไม่ดีค่ะบางก็ถามนะคะถามตลอดเลยนะคะถามรักกันว่า
มาแล้วร่ม
นะครับ
ตุ้มตามซื้อไหมตุ้มตาม เต็มแผงเลย
ว่าจะไปขอเลขอยู่ยังมาเลยของวดนี้ แล้วไปขึ้นไปขอพุ่นละเครื่องภู
พูดเลย
ภูบ้านขวาสูง เขาบอกว่าขออะไรได้อย่างนั้นครับบอก
บอกไงเด้อ
แต่ว่ารอบนั้นผมขึ้นไปถึง
ได้มาเราบอกไงเด้อ
ครับ
โอ้ยหลีด้วยเนี่ย
อีหลีอีหลีอีหลี
สิไปเมื่อไหร่
ว่าสิหาเวลาไปบอกวันสองวันนี่แหละ
เดี๋ยวรอตุ้มตามนะครับ
จะไปจุดธูปอยู่ห้องเทิงพุ่นละครับ
ผมซื้อผมก็จะซื้อ เลขบ้านลุงนี่ละ7997ยังเนาะเดี๋ยวเนี่ยเขาเอาเลยฮะ
โอ้เลขสวยเลยนะนี่
ทะเบียนรถลุงจะออกก่อน
เออทะเบียนใหม่นะ
ไม่ทะเบียนเก่านี่
บอก
เพราะว่าฝัน
อ้าวพี่ปานฝันนะครับ
ฝัน
ว่าได้นะเมื่อบ้าน
ซื้อไม่หมดนะ
เขาวง
ฝันว่ารถลุงไปชนรถเขาน่ะ
เอ้า
เราว่าไปซื้อ
27บ่
1 2
น้อยอยู่หน้าตลาดนะที่มันพิการนะ
31
นี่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 
127
นี่นี่
ซื้อมาสามใบ
127นะข้างบนเอามา
นี่สาวปาน
ใช่ล่ะ
นี่บนที่มือชี้น่ะนั่นน่ะเออนั่น127ข้างบนนั่น
นี่ โอ้เป๊ะเลยนี่สามตัวเลยนี่
มันเป็นชุดด้วยพี่
ชุดสี่ใบ
สี่ใบเอาไหม
ใช่
ก็ไม่มีเงินหรอก
เอาร่วมกันคนละร้อย
แบ่งจากทั้งนี้บ่มีบ่
ไม่มี127เหรอ ไม่มีมีแต่227
ของมนจะเป็นชุด
227สองใบ
เป็นชุดเนาะ
แล้วก็527ใบหนึ่ง
เอาแม่พี่เอ็มเลขสุดนะเจ้า แล้วก็มาแบ่งกัน
นี่ไง
นี่แล้วเงินร้อยนี่เรา
มี227อยู่นี่แต่ว่า คู่หนึ่งสามตัวไม่มีมีแต่สองตัวท้าย
มาเลยได้นี่
ค่ะคุณเข็มพรนะคะ
เรามาดูกันนะครับว่าจ่าเอ็มนะครับจะได้ตัวไหนเนาะ
เดี๋ยวเก็บไว้ให้สาวปานซื้อนะครับ
เก็บ
ไว้ให้สาวปานซื้อเพราะว่าแกเป็นคนฝัน
แล้ ละครึ่งกับใคร เอาโรยคนเดียวเลยบอก
แบ่งกับพวกผมก็ได้เนาะ สี่คนหายไปอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวไปหาที่เตางอยก็ได้ก็เป็น ย่าง
โอเคนะครับประมาณนี้เนาะคลิปนี้
ครับ
ถึงมนมาแล้วก็ลงคลิปก่อน
ครับ
ลงยังครบยัง
ครบแล้วครบแล้ว
ไหน